สวัสดีครับผม A&N Channel ครับ ทุกคนครับวันนี้นะครับก็ทุกคนก็อยู่กับร้านถูกดีมีมาตรฐานโชควิทยาพาณิชย์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้คนละครึ่งนะครับ อยู่ที่ ร้านถูกดีนะครับยิงเข้าเครื่องโพสยังไงนะครับ ใช้คนละครึ่งยังไงเนาะก็ตามคำเรียกร้องนะครับของ FC ที่ขอให้ทำนะครับในส่วนของ แนะนำวิธีการใช้คนละครึ่งนะครับ ทุกคน ก็ผมจะใช้แนะนำการใช้ผ่าน เครื่อง handheld นะครับ ตัวนี้นะเนาะที่ partner ทุกคนจะมีนะครับ เครื่อง handheld คือตัวนี้นะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวนี่ก็เป็นสินค้านะครับที่ ลูกค้านะครับ จะซื้อ กับเรานะครับ ผมเดี๋ยวก็ทำการยิงก่อนนะครับ ก็มีหลายรายการพอสมควร แล้วก็ยิงสินค้าก่อนนะครับ สินค้าทั้งหมดนะครับ464นะครับทุกคน มาดูใกล้ๆเลยครับ นี่นะครับ รายการสินค้านะครับ ทั้งหมดที่เรายิงตรงนี้เป็นของลูกค้านะครับ ก็เขาให้เครื่องโทรศัพท์มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะยิงเข้า handheld ทีเนี้ยเขาจะใช้คือมันเกินครับทุกคนคือวันคนละครึ่งเนี่ยมันใช้ได้ ทั้งหมดเนี่ย300เนาะทีนี้นะครับเราจะสแกน2เครื่องนะครับ สแกนยังไงนะครับ เราก็ เลือกชำระเงินก่อนนะครับ เลือกชำระเงินก่อนเนาะ นะครับ ทีนี้นะครับในการเลือกชำระยังไงนะครับ ก็คือ ตัวยอดเนี้ย เราก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจ เพราะว่ามันสแกนได้300ก็จริงนะครับ ในการจ่ายเงินนะครับ ที่เครื่อง POS ตัวของเราเนี้ยก็คือเราก็กดรับพอดีเลยครับทุกคนในเรื่องของส่วนการสแกน เพราะว่ามันจะสแกนเข้าอยู่ในระบบของเราอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องกังวลเนาะแต่อยู่ในระบบเนี่ยก็คือเรารับพอดีมาก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับ พอดีเราก็กดรับพอดี หรือว่าลูกค้าน้อยกว่านี้ น้อยกว่า300เราก็กดรับพอดีอยู่ดีนะครับ มันก็จะมี2กรณีลูกค้าจะถ้าเกิดว่าเกินนะครับ ถ้าเกิดมีเครื่องเดียวเนาะลูกค้าก็อาจจะชำระเงินสดเพิ่ม164บาทนะครับ300เราสแกนเนาะแต่นี่คือลูกค้ามี2เครื่องนะครับแล้วเรายังไงซะนะครับ เราก็ต้องกดรับพอดีก่อนนะครับ กดปึ้งเข้าไปนะครับ มันก็จะโชว์ยอดนี้เนาะแล้วก็กดชำระเงินครับผมแล้วมันก็จะออกนะครับ ใบเสร็จก็จะออกมานะครับ อันนี้ก็จะเด้งมาเหมือนกันนะครับ นี่เป็นยอดสรุปนะครับผมทีนี้นะเราจะใช้คนละครึ่งยังไงนะครับ เรามาดูกันเนาะ นะครับ ยอดนะครับ เครื่องแรกเราจะใช้300เต็มนะครับทุกคน แล้วก็นี่ครับ อันนี้เครื่อง handheld เนาะ อันนี้เรามาเข้าแอปนะครับ แอปถุงเงินนะครับ แอปถุงเงินที่เราติดตั้งไว้ในเครื่อง handheld นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็กดเข้าไป ตึ้งเข้าไปนะมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดนี่ครับ มันจะมีเมนูให้เลือกคนละครึ่งบัตรสวัสดิการนะครับ อันนี้คือบัตรสวัสดิการที่เพิ่มกำลังซื้อนะครับ ที่เพิ่มมาอีกนะครับ อันนี้เป็น QR code ที่ใช้สำหรับชำระเงินแบบโอนนะครับ โอนเข้าบัญชี อันนี้คือผูกกับบัญชีกรุงไทยนะครับ เราก็เลือกตรงนี้เลยคนละครึ่งนะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็กด 300 นะครับ กด 300 ปุ๊บนะครับ แล้วก็กดสร้างนะครับ QR code มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน แล้วก็ให้ลูกค้านะครับ ยื่น สแกนได้เลย เข้าเป๋าตังของเขานะครับ เนาะตัวคนละครึ่งเนี่ยนะครับ มันจะหมดเวลาแล้ว เมื่อกี้ลูกค้าเข้า ถ้าหมดเวลานะครับ เรา ทำยังไง อันนี้คือสแกนไม่ได้แล้วนะ นี่เห็นไหมครับ มันบอกว่าหมดเวลาแล้วนะครับ สร้าง QR code ใหม่เนาะ ก็กดยืนยันเข้าไปครับ เมื่อกี้ลูกค้าเข้านะทุกคน มันมาใหม่แล้ว มันจะให้เราเวลาประมาณ 3 นาทีนะครับ ในการสแกนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องของลูกค้านะครับ ของลูกค้าก็ประมาณนี้เนาะ ก็คือผู้คนก็ใช้เป็นนะครับ ก็กดสแกนไปเลย เนี่ยมันก็จะถามนะครับ ว่ายังไงนะครับ ชื่อร้านเราอยู่ตรงข้างล่างเนาะนะครับ ก็300นะครับ อีกครึ่งหนึ่งรัฐครึ่งหนึ่งเรานะครับ150ก็กดยืนยันการชำระเงินไปเลยครับ ใส่รหัสลูกค้าเลยครับ อ่ะเสร็จแล้ว ง่ายๆครับทุกคน อันนี้คือวิธีการใช้คนละครึ่ง เรามาดูยังไงนะครับ ตรงนี้ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าหลักนะครับ เราดูยังไง เรามาเช็คตรงนี้ครับตรงกลาง อันนี้คือหน้าหลักนะครับ อันนี้คือรายการวันนี้ อันนี้คือรายการย้อนหลังเนาะ สามารถดูได้ นะครับ นี่ เข้ามาแล้วนะครับ300รายการบนสุด อันนี้ถัดมาที่เป็น500นี่คือลูกค้าโอนนะครับ แล้วเราก็กดโอนจาก ตรงเมื่อกี้ที่ผมแนะนำไปเนาะนะครับ อันนี้คือวิธีการเช็ค แล้วก็วิธีการใช้คนละครึ่งนะครับผม ง่ายๆนะครับ มันจะ ง่ายกว่าการสแกนบัตรสวัสดิการเยอะเลยนะครับ คนละครึ่งนี่ ง่ายมาก แล้วก็ยอดเงินมันจะเข้าวันถัดไปคือพรุ่งนี้นะครับ มันจะเข้าบัญชีกรุงไทยเราเลยนะครับ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการเองก็ดีหรือว่า คนละครึ่งเองก็ดีนะครับผมก็ นำมาฝากนะครับ วิธีการใช้คนละครึ่งกับเครื่อง POS กับร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย